รุ่งแสงตะวัน ส.พาราษฎร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนครับ
เราซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.พาราษฎร์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไฟต์นี้
มีน้องน้อยครับก็น้องในค่ายครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบหกโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าไฟเตอร์
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับรุ่นพี่เนาะ
ครับ
เทพบุตร
ครับ
เคยเจอมาไฟต์หนึ่ง
ไปเจอแฟนหนึ่ง
วันนั้นต่อยกันที่
ลุมพินีครับผม
ลุมพินีเป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะพี่ก็มาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
พี่เขาต่อให้ร้อยสามห้าร้อยสามเจ็ด
อ๋อ แล้ววันนี้
หนักเท่ากันร้อยสามห้า
อ๋อวันนี้ไฟเท่ากันเลยคือไม่ต่อแล้ว
ครับผม ครับ
ใช่ไหมวันนี้เหมือนก็ให้เขาล้างตาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะจำได้ไหม
ฝีมือจุกจิกครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เอ่อดูไปเรื่อยๆก่อนครับ
อืมก็ค่อยไปเนาะเพราะว่าวันนี้น้ำหนักเท่ากัน
ครับ ครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เรามีอาวุธอะไรเสริมขึ้นมาไหม
ต้องรอดูบนเวทีครับผม
อ่าแบบมีแน่นอน
ครับ
คือวันนี้คิดว่าย้ำชัยพี่ก็ได้ปะ
อืม น่าย้ำได้ครับ
ไม่ย้ำได้เนาะ
ครับผม
คือเอาความสดบ้างนะเถอะบทความเก่า
ครับผม
<laughs> อ่าเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าร้อยกว่าไฟล์แล้วครับ
ห้าร้อยกว่าไฟต์เนาะแล้วอย่างเมื่อกี้เห็นเข้าไปสอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
เกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
คิดว่าสบายๆเหมือนมาวิ่งยามเช้า
ครับกินกินมา
อืมก็คือเหมือนว่ามาวิ่งหน่อย
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวได้พอทำเสร็จได้กินที่เต็มที่เลย
ครับผม
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับผม
บาดเจ็บไม่มี
ไม่มี
อ่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์รุ่งแสงตะวัน ส.พาราษฎร์นะครับวันนี้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ